ขวัญทองนะครับ ขวัญเอาไปขวัญเอาไปมันเตรียมซ่องพอดีแม่ เอ๊ะเตรียมซ่องพอดีแม่ ขวัญเอาไปก่อน ขวัญไปเลย เอาไปเอาไป โอ้เต็มบ่แม่เอาละสั้นก็เอาละล้างมันหลดแล้วเป็นดอก แม่ขวัญทอง เต็มจนล้นนะครับ สิงโต ลูกสิงโตล้านเพชรอุดรครับทองเก่าเจริญ
มันจังแห้งแห้ง บ่ล้างมันสิปวดมัน
<laughs> อันตัวเคยค่อยได้เขาซ่องกับสียานแม่ เพราะปกติผมล้างทั้งนอกเด้ ล้างทั้งนอก นี่ให้เบิ่งแค่หลังนะครับพี่น้อง ให้เบิ่งหลังปูเอิดเตือด นะครับน้ำหงเลย โอ้มันหย่อนแสง
บ่อยากให้คนล้างมันสิบ่ฝุ่นมันสิบ่ หูเด้
ต้องจับต้องบายดูเนาะ
โอ้ยก็ยามตัวกัน
บางคนบ่จับบ่บายคุ้ยเลยว่าคุ้ยบ่หูโอ้มันก็ย่านเนาะมันก็ย่านเฮาจ้ะ รูปดูต่อดูกันลึงก็ชิน ไอ้แน่ผู้เฒ่ามักคุ้ยครับ อันนี้สูง144นะครับ แต่ว่าคัน ยืนปกติโดยที่นั่งบ่ย่านเนี่ยผมว่ามัน47พุ่นแหละครับ <laughs> มันก็ บางเทื่อเขาย่านเขาก็ห่อตัวลงนะ ห้ามวัดเห็นแต่ละเม็ดก็ยากกันหน่อยนะครับ <laughs> มีแห้งไหมอันเหยียดจีข้านไหม <laughs> ยาวลาดฟาดว่ะโอ้ย พูดอ่ะ โอ้ย เป็นตะเลี่ยงของเจ้าอีเลียย่ายตัวเนี้ย ฮะ